สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Sweet Fingers วันนี้หวันมีดอกไม้ชนิดหนึ่ง ที่จะนำมาฝากทุกๆคนกันให้ทุกคนทำตามกันอย่างง่ายดายสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดทำดอกไม้ผ้าใยบัว นั่นก็คือดอกซากุระนั่นเอง ช่วงนี้หลายๆประเทศในยุโรปก็จะมีดอกเชอรี่หรือว่า cherry blossom บานแล้วใช่ไหม แต่ว่าในสวีเดนนี้ยังมาไม่ถึงนะยังไม่บาน เพราะว่ายังหนาวอยู่ นะ วันนี้มันก็เอาดอกซากุระเนี่ยแหละ มาทำมาแกะแบบให้ทุกคนได้ทำตามกันอย่างง่ายดายมากไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็เตรียมอุปกรณ์ไปดูอุปกรณ์กันก่อนได้เลยว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ก้านดอก นี่นะก้านดอก ลวดทำดอกสีขาวลวดทำใบ ด้าย บล็อกดัดลวดไซส์ หนึ่งจุดห้า เซนเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดห้า เซน ฟลอเทปสีน้ำตาล ลวด อันนี้ใครจะใช้ลวดแบบไหนก็ได้นะหวันมีลวดแบบนี้ก็จะใช้แบบนี้แหละ ผ้าใยบัวสีชมพู ชมพูอ่อนเลยนะเพราะว่าดอกซากุระนี่เขาจะสีประมาณนี้แล้วก็ สีเขียว เกสร ครีมตัดลวดกรรไกร พร้อมแล้วลงมือทำเลยจ้ะ